วันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคือ 19 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะก็ ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรคุณาทานเนี่ยนะคะก็เป็น พระผู้ใหญ่ที่ครอบครัวเรา เคารพศรัทธาท่านเนี่ยนะคะก็ได้มาทำบุญกันที่วัดศรีสุดารามเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตความเป็นสิริมงคลของการทำงานนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงเนี่ยนะคะก็จะไปบริจาคที่มูลนิธิเด็กนะคะก็ ทางมูลนิธิก็บอกว่าขาดของหลายอย่างเลยค่ะเช่นครีมสำหรับเด็กๆที่เป็นแผลผิวแห้งแล้วก็ยาแล้วก็มีอาหารมีนมแล้วก็เครื่องใช้สอยต่างๆสำหรับเด็กก็ได้จัดไว้แล้วเดี๋ยวบ่ายโมงก็จะไปบริจาคที่มูลนิธิเด็กค่ะ